เฮ้ยปลาไก่ว่ะเร็วเร็วเร็วปลาไก่ว่ะเฮ้ยปลาไก่ว่ะ โอ้ยโดด อันนู้นก็กินอันนี้ก็กินวุ่นวายหมด ดักหางไหล
สุดจัด หวังหัก
สุดยอด
อุ้ม เฮ้ยหมายแกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจิบหายเดี๋ยวกูจะไปกินเหยื่อก่อน
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว สูใส่มันเลยนะ
เฮ้ยมันมา ลองพัดผ่านตรงนี้
ขึ้นไม่ไกลเลยนะขึ้นระยะที่เราตี
มันจะกินไหมเนี่ย ปลาเนี่ย ปลาแต่ง
ย่ำเหยื่ออยู่ ให้มันไหล ปล่อยมันไหลไปเยอะ เมื่อกี้มันยังไม่ทันไหลเมื่อกี้มันครั้งแรกก็ มาอีกแล้วดูแล้วปลาเผาอะ เนี่ย ก๊อกนี้แหละกำลังกลืน จินตนาการเลยกำลังกลืนแล้ว รอมันตึงอีกรอบนึง กูหลบก่อนละ
หลบไม่ไหวไม่ไหว จำไม่ไหว
กูหลบก่อน
หลบไม่ทันนะโดนหลบไม่ทันนะโดน
กูต้องหลบแล้วโหแม่ง ไม่ได้ไม่ได้
กวนดีนักพวกมึงเยอะจัด เยอะจัด
ตายไปแล้ว มองยังมองเห็นสายอยู่
เยอะจัด เข้าไหนแล้ว เข้ามาเข้ามา
สายเดียวกับเมื่อกี้แหละ
ใหญ่กูวะ
โบ ไปวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ปักให้ครับ เฮ้ยของพี่กิน
เฮ้ยปลาไก่ว่ะเร็วเร็วเร็วปลาไก่ว่ะเฮ้ยปลาไก่ว่ะ
ไก่ใหญ่ ไก่ชัด
สับขนาดนี้ ปลาไก่ยำเย็นเว้ยปลาก็กิน โอ๊ต ไก่ใหญ่ชาร์จนะครับ นี่จะโด ใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็นเย็น ดูด้วยนี่มัน NG Max นะปากกาย
จัดอ่ะ
20 ปอนด์ อันนู้นก็กินอันนี้ก็กินวุ่นวายหมด
เพราะว่าอยู่มันทำไมเดินไหลช้าจัง สายนี่ โคตรแรง
ตักหางได้น้อง
เดี๋ยว ใจเย็น
เย็น
ความเร็ว น่าจะไม่มีไฟนะ
แรงดีจัดเลยปากกายอะ บอกเลย
ปลาทูท่านผู้ชม
หัวแล้ววบเลย
มาแล้ว มาดูปลากาย
ตักดีๆตักดีๆตักดีๆ ตักหางนี่มึงจะตักจะยกดิ
มา
ตาปากกายอะ
แล้วท่านผู้ชม
หย่อนไปดิ
เริ่มกินแล้ว
หย่อนไป
เดี๋ยวดูปลากายไซส์นี้นะ
หย่อนไป ดักหางไหลปากกายอะ
เดี๋ยวให้ปลากายตัวนี้ ใหญ่จัดตัวนี้ เดี๋ยวโป้แป๊บนึง อย่างนั้นก็ได้ อุ้มยอนเรียบร้อย
เห็นนั้นแหละเรียบร้อย
ไซส์นี้นี่
หายากอ่ะ
ต้องมี5-6 โลแน่นอน
โห5 โล
6 โลได้ อุ้ยมาแล้วท่านผู้ชม6 โลไม่อยู่อ่ะตัวเนี้ยอุ้ยโทษพี่ไม่เป็นไรครับมา7
โห ไม่อยู่อ่ะ
โลว่ะ
โห
ใหญ่จริงตัวเนี้ย
น่า7 โลได้อ่ะ
โอ้โห กายยักษ์นะท่านผู้ชม
จัด
มาแล้วครับ
ไก่ยักษ์
สุดจัดตัวนี้
ใหญ่จริง เงี้ย
เราอย่าไปจับเชิงมัน อย่าไปจับเชิงมัน โอ้โห
ขู่ด้วย
ร้องร้องร้อง พวกเอาปลาไปใส่ จับไปดีจับหัวจับผ้าอย่างเงี้ยใส่สีเขียวอ่ะ ดูนะครับ ใหญ่มากตัวนี้
กดคลิปก่อน
น่าจะมีประมาณ 6-7 โลตัวนี้ อย่างต่ำก็6 โลละ ที่รู้ๆเพราะมันยาวเนี่ยยาวแล้วใหญ่
จัดหรือเปล่า
ระวังเชิงมัน
ใหญ่จัดอะ
โอ้โห มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับเรายังไม่ได้เตรียมไฟเลยท่านผู้ชม
ใหญ่จริง
6-7 โลครับตัวนี้ โอ้โหปากกายชัด นี่เป็นไง สุดจัด หวังหัด
สุดยอด
อุ้มโอเคถ่ายรูปครับ